สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ใหม่กันนะคะ เดี๋ยวจะมาลองสินค้าตัวนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ เป็นการปรับระดับของชักโครกนะ อันนี้เราเรียกว่าลูกลอยน้ำเข้านะ เดี๋ยวนี้นะเขาจะเป็นลูกลอยในตัวนะคะ แบบนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้นั่นแล้ว แบบ ลูกลอยชักโครกอ่ะ เพราะเดี๋ยวไอ้ตัวกระดกอ่ะลูกนกอ่ะมันจะชอบหักง่าย เดี๋ยวนี้เขาใช้แบบนี้ อันนี้เป็นลูกลอยในตัว นะอันนี้คือ ที่ต่างว่าลูกลอย อ่ะมันก็จะมีตัวนี้นะคะ หัวอะไรให้ ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสายยางเนี่ย ใส่กับ5หุ่นก็ได้นะ ข้างล่างอ่ะชักโครกบางบ้านอ่ะเขาใส่5หุ่น แต่ถ้าของเรา4หุ่นก็ใส่ได้เลย อันนี้เขาทำมา 2 in 1 นะคะคุณ อันนี้ใส่สายยางเข้าไปข้างนี้ นะ แต่เดี๋ยวค่อยไปใส่ แล้วก็ดูดเลย อ่ะนี่ค่ะล้อเล่น เวลาทำนะ เรากดตัวนี้ลง ตัวนี้เราไม่ต้องไปปรับนะเขาตั้งมาดีอยู่แล้ว เรากดตัวนี้ลงแล้วเราก็บิด เห็นไหมคะ เราตรงนี้นะ ตัวนี้ล็อกอยู่ ตรงนี้เราคลายล็อก unlock เสร็จแล้วเราบิด บิดให้เข้ามาในเฟือง เนี่ย เห็นไหม บิดเข้ามาในเฟืองแล้วเราก็ค่อยลูดขึ้น เนี่ยปรับระดับน้ำได้ แต่คนไม่ตั้งสูงขนาดนี้นะ เราปิดฝาถังไม่ได้ อันนี้คือน้ำมาก กลัวกดไม่หมดไง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนจะตั้งกันที่เลข9คุณเห็นไหม คุณเห็นเลขไหมเนี่ย เลข9นะ ส่วนใหญ่นะ9ไม่ก็9ครึ่งได้หมดอ่ะกึ่งกึ่งกลางๆก็ได้ สมมุติเราตั้งได้ระดับแล้วนะ บิดออกมาจากเฟืองค่ะ แล้วก็ล็อก เป็นอันเสร็จ เห็นไหมคะ เวลาเราเลือกเรากดลง บิดเข้ามาในเฟืองแล้วก็ลูด พอได้ระดับเราก็บิดออกจากเฟือง เห็นไหม ล็อก สนใจดูสินค้าได้ที่ร้านพงศ์เจริญเจ้จุ๋มนะจ๊ะ เพราะเรื่องช่างเป็นเรื่องกล้วยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ